คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกวิถีไทยนะครับ คุณผู้ฟังครับอากาศร้อนบางครั้งก็ทำให้เราหงุดหงิดนะครับก็จะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะติดลบในหน้าร้อน ดังนั้นเดี๋ยวเรามาหาวิธีกันนะครับคุณผู้ฟังครับอารมณ์กับจิตใจถ้าไม่ต้องสังเกตเราก็ทราบอยู่แล้วว่ามันเกี่ยวข้องกันเพราะว่าอารมณ์ก็คือเครื่องแสดงออกของใจนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมทำไมหน้าร้อนคนถึงหงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษโดยเฉพาะการขับรถการทำงานนะครับ ในทางการแพทย์ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณฟังสังเกตที่ดีนะครับปกติร่างกายของคนเราเนี่ยมีกระบวนการเมตาบอลิซึม ซึ่งการทำงานของร่างกายจะทำให้เกิดความร้อนขึ้น ร่างกายก็ต้องระบายความร้อนออกมานะครับ แล้วยิ่งถ้าเจออากาศ เย็นๆสบายๆก็จะระบายความร้อนออกมาได้ง่ายแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดเจออากาศร้อนโดยเฉพาะในช่วงของมีนาเมษา ร่างกายจะระบายความร้อนจะไม่ค่อยดี ก็เลยจะต้องพยายามที่จะ ขับความร้อนออกมาด้วยกระบวนการพิเศษก็คือมีเหงื่อนั่นเองดังนั้นร่างกายก็พยายามที่จะขับความร้อนออกมาในรูปของเหงื่อนะครับคุณผู้ฟังพอเหงื่อระบายออกมาก็เป็นการช่วยเอาความร้อนออกไปเป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่พอเหงื่อออกก็จะเริ่มเหนียวเหนอะหนะร่างกายจะรู้สึกว่าเริ่มระบายความร้อนลำบากมากขึ้นเหมือนกับรถยนต์ที่สังเกตไหมครับว่า overheat มากๆเนี่ยเครื่องก็จะ hang ได้คนเราก็เหมือนกันนะครับพอร่างกายระบายความร้อนไม่ค่อยได้ก็จะเริ่ม overheat ที่เขาเรียกกันนะครับเกิดขึ้นบริเวณข้างในแล้วก็เนื่องจากร่างกายกับใจเนี่ยสัมพันธ์กันดังนั้นโอกาสที่จะเกิด overheat ก็จะสูงมากนั่นเอง ผลกระทบ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับก็มีความสำคัญ ตัวเราเป็นอย่างไรคนอื่นก็คล้ายๆกันนะครับดังนั้นหน้าร้อนถ้าหากเราหงุดหงิดเนี่ยก็ให้นึกไว้เสมอว่าคนรอบข้างเขาก็หงุดหงิดด้วยความร้อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย อย่างเช่นคำพูดแล้วก็สามารถที่จะ พยายามระงับอกระงับใจนะครับที่เราพูดกันว่าใจเย็นๆซึ่งคำพูดเหล่านี้บางครั้งนะครับก็ช่วยได้ทำให้เตือนสติได้นะครับ อากาศร้อนมีข้อดีไหม <laughs> ยังหาไม่เจอนะครับนอกจากความหงุดหงิดอากาศร้อนเนี่ยหลายๆคนบอกว่าดีกว่าเมืองหนาวซึ่งมันหนาวมากทำให้เสียชีวิตได้ถ้าไม่มีเครื่องทำความอุ่นหรือความอบอุ่นนะครับที่เพียงพอแต่ในเมืองร้อนเนี่ย สังเกตดูแล้วชีวิตความเป็นอยู่ก็จะง่ายกว่านะครับสบายๆแล้วก็ อาจจะอยู่นี้เราก็พึ่งเครื่องปรับอากาศเปิดพัดลมอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนในแง่ของข้าวปลาอาหารที่ใช้หล่อเลี้ยงนั้นก็ถือว่าอากาศที่ไม่ร้อนมากนั้นก็จะได้พืชพันธุ์ธัญญาหาร มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้เป็นพืชเป็นผักต่างๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พยายามจะบอกว่าในความร้อนก็มีข้อดีเหมือนกัน ถ้าหากเราร้อนกาย เราอาบน้ำก็อาจจะหาย แต่ถ้าเราร้อนใจนะครับ อาจจะอยู่ในห้องแอร์เนี่ย ก็อาจจะยังร้อนรนอยู่นะครับ ที่เรียกว่าอาการร้อนจากจิตใจนั่นเอง คุณผู้ฟังครับ เวลาที่อารมณ์ร้อน ถ้าเกิดขึ้นในที่ทำงาน เราจะทำยังไงดี ก็ในที่ทำงานก็สามารถที่มีคนทำให้เราโมโหโกรธาได้เหมือนกัน จากคำพูด จากชิ้นงาน หรือจากสิ่งต่างๆ หรือว่าการแสดงความคิดเห็นหรือทัศนคติต่างๆที่ ไม่ตรงกันนะครับ อย่างเช่นอาจจะพูดไม่เข้าหู หรือบางทีถกเถียงกันด้วยเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรืออื่นๆที่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ดังนั้นถ้าเกิดอารมณ์ร้อนในที่ทำงานนะครับ อยากให้แต่ละฝ่ายนั้นใช้หลักธรรมะ ในการที่จะนึกตั้งสติให้ดี สมัยก่อนเราก็จะพูดว่านับหนึ่งถึงสิบ นับหนึ่งถึงห้าสิบ นับหนึ่งถึงร้อย ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในยุคปัจจุบันสังเกตว่าคนก็น่าจะอารมณ์ร้อนมากขึ้นนะครับ ดังนั้นพยายามฝึกเอาไว้ในการที่จะเป็นคนที่ระงับสติอารมณ์ หลายคนบอกว่าต้องนับหนึ่งถึงพันนะมั้งกว่าจะหาย แต่ความจริงการที่เราสามารถระงับสติอารมณ์ได้ก็ถือว่าดีนะครับ ส่วนหนึ่งของปัญหาต่างๆนั้นคำว่าเอาน้ำเย็นเข้าลูบก็ดีเหมือนกัน คุณผู้ฟังสังเกตที่ดีนะครับว่าคำนี้เป็นคำโบราณ แล้วก็เปรียบความโกรธเกิดขึ้นคล้ายกับไฟ แล้วก็ให้เอาน้ำเย็นเข้าลูบด้วยคำพูด ได้ด้วยทัศนคติที่ดีนะครับ ก็คือค่อยๆปลอบประโลมให้ความเป็นไฟนั้นเย็นลง แล้วก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับ หลักธรรมอะไรบ้างที่ช่วยระงับความโกรธนะครับ ในข้อนี้เท่าที่สังเกตให้ดีข้อแรกคือความเมตตานะครับ ให้พยายาม แผ่เมตตาหรือมองผู้อื่นในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าเขาจะทำผิดพลาดมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ยใช้ความเมตตา แล้วก็การให้อภัยนะครับ ก็จะช่วยทำให้อารมณ์ร้อนๆหรือสิ่งที่โมโหโกรธานั้นก็เย็นขึ้นนะครับ เพราะว่าให้คิดอยู่เสมอนะครับว่าไม่มีอะไรได้อย่างใจ และโดยเฉพาะสภาพอากาศร้อนๆแบบนั้น ถ้าหากเราร้อนรนมากยิ่งขึ้นนะครับ ปัญหาต่างๆก็จะมากขึ้น ต่อไปก็คืออุเบกขา การวางเฉย การวางเฉยในที่นี้ก็คือ อาจจะพินิจพิเคราะห์อีกสักนิดนึง ในแง่มุมต่างๆทำให้จิตใจเราเย็นลงแล้วก็มองหาสิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่าให้ทำความเข้าใจกับตัวเองให้ได้มากที่สุดว่าสิ่งนั้นเกิดจากอะไร แล้วถ้าเราทำใจร้อนไปไม่ว่าจะพูดหรือการกระทำผลเสียจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อต่อไปก็คือให้นึกถึงความดีของคนเหล่านั้นในอดีตเขาอาจจะทำผิดพลาดอาจจะพูดจา ไม่สบอารมณ์หรือสิ่งต่างๆหรือทำงานผิดพลาดทำงานล่าช้าก็ให้นึกถึงข้อดีแล้วก็ให้นึกถึงหลักของการอโหสิกรรมให้ ถ้าจะตักเตือนก็ตักเตือนด้วยเหตุผลและก็ความเมตตา ด้วยช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับก็จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายได้มากขึ้นดังนั้นสิ่งที่ร้อนที่สุดก็คืออารมณ์แล้วก็จิตใจของเรานะครับ เราอาจจะไม่สามารถควบคุมอากาศร้อนได้แต่ว่าจิตใจของเราอารมณ์ของเราที่ร่มเย็นมีความเมตตาเข้าใจผู้อื่นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้นอยากเชิญชวนให้คุณผู้ฟังนะครับต่อสู้กับอากาศร้อนด้วยสภาพจิตใจที่มั่นคง แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีอะไรง่ายไม่มีอะไรถูกใจและข้อสำคัญก็คือทุกคนก็ผจญกับความร้อนทุกคนก็ผจญกับปัญหาชีวิตมากมายดังนั้น ให้ความเมตตาให้ความเข้าใจและก็รอยยิ้ม สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยพิชิตความร้อนในใจของเราได้เป็นอย่างดีนะครับขอขอบคุณเว็บไซต์กัลยาณมิตรนะครับได้แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะในการดับร้อนในที่ทำงานนะครับ ดังนั้นถ้าเราทำงานสิ่งต่างๆนะครับทำด้วยความใจเย็นและมีเหตุผลทำด้วยน้ำมิตรนะครับใช้หลักที่ว่าคนสำราญงานสำเร็จอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆทีเดียวนะครับ คุณผู้ฟังครับก็มาถึงช่วงมรดกทางภาษานะครับวันนี้รวบรวมคำที่มีคำว่าร้อนไปเกี่ยวข้อง ก่อนอื่นเลยคุณผู้ฟังครับคำว่าร้อนเป็นคำวิเศษนะครับก็มีความ หมายว่ามีความรู้สึกตามผิวหนังเหมือนถูกไฟ ทำให้ร้อนเป็นต้นนะครับตรงกันข้ามกับคำว่าเย็นซึ่งร้อนเนี่ยก็จะตามมาด้วยคำว่ากระวนกระวายเช่นร้อนใจรีบเร่งช้าอยู่ไม่ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนคำว่าร้อนก็เป็นอาการนามได้เช่นความร้อนนะครับเช่นมีความรู้สึกตามผิวหนังเหมือนถูกไฟเป็นต้น มีอุณหภูมิสูงแล้วก็อาจจะมีน้ำร้อนอากาศร้อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจที่เกี่ยวข้องกับร้อนเนี่ยก็คือ จะเกิดอาการกิริยากระวนกระวายนะครับร้อนใจรีบเร่ง ดังนั้นคุณผู้ฟังครับคำว่าร้อนที่เราสัมผัสอยู่มากมายนะครับเช่นงานร้อนงานนี้เป็นงานเร่งด่วนต้องรีบทำหรือบางทีใช้เวลาในการ ให้แล้วเสร็จเนี่ยเร็วมาก สำนวนไทยไฟร้อนจะนอนเย็นไฟเย็นจะดิ้นตายนะครับเป็นสำนวน ซึ่งก็ มุ่งหวังที่จะเขาบอกว่าจะสบายต้องทำงาน ถ้าเกียจคร้านจะลำบากยากจน และสำนวนน้ำร้อนปลาเป็นนะครับ อันนี้ก็ ตัดมาเฉพาะน้ำร้อนปลาเป็นก่อนนะครับ คุณผู้ฟังก็เป็นหมายถึงคำพูดที่ตรงไปตรงมา ฟังอาจจะไม่เพราะ แต่เป็นการเตือนให้ระมัดระวังตัวเอาไว้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำพูดตรงไปตรงมา แต่ก็ไม่มีพิษมีภัยนะครับ และจะใช้คู่กับน้ำเย็นปลาตายนะครับ คุณผู้ฟังครับ กินข้าวร้อนนอนตื่นสาย นั่นหมายความว่ามีชีวิตที่ค่อนข้างจะสุขสบายไม่ต้องรีบเร่ง มีอาหารที่ทำใหม่สดร้อนๆ มีคนคอยดูแล ก็เรียกว่าชีวิตสบายนั่นเอง ส่วนสำนวนอาบน้ำร้อนมาก่อนนะครับ ก็หมายความว่าเกิดก่อนมีประสบการณ์มากกว่าในบางเรื่องหรือว่าในหลายๆเรื่องนะครับ และมาถึงสำนวนที่เราพูดกันก็คือตัวร้อน ก็หมายถึงอาการของร่างกายที่มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ เช่นเป็นไข้ เป็นไข้ตัวร้อนอย่างนี้เป็นต้น ต่อไปเกี่ยวกับสัตว์นิดนึงนะครับ หมาถูกน้ำร้อนนะครับ เป็นสำนวน ก็หมายถึงคนที่มีความเดือดร้อนกระวนกระวายวิ่งพล่าน ไปหาที่พึ่งที่ต่างๆ เปรียบเสมือน น้องหมาที่ถูกน้ำร้อนลวก ร้องเสียงดังวิ่งพล่านไปด้วยความเจ็บปวดทุรนทุราย ต่อไปทองไม่รู้ร้อนครับ คุณผู้ฟังก็เป็นสำนวนนะครับ แปลว่าเฉยเมย ไม่กระตือรือร้น ไม่สะดุ้งสะเทือนกับอะไรทั้งสิ้น ต่อไปอีกคำหนึ่งที่เราคุ้นเคยดีก็คือพายุโซนร้อนนะครับ เป็นคำนาม ก็เอ่อ ก็เป็นพายุหมุนที่มีกำลังปานกลาง ก่อตัวบริเวณสักมหาสมุทรในเขตโซนร้อนหรือใกล้เขตศูนย์สูตรนะครับ จะมีความเร็วของลมบริเวณศูนย์กลางตั้งแต่ สามสิบสี่ นอตจนถึง หกสิบสาม นะครับ ประมาณ หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็อาจจะไม่ถึง หกสิบสี่ นอตหรือว่า หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็พายุโซนร้อนก็น่ากลัวเหมือนกัน เป็นทุกข์เป็นร้อนครับคุณผู้ฟัง ก็แปลว่าวิตกกังวล เดือดเนื้อร้อนใจไม่เป็นสุขนะครับ แล้วก็มาถึงที่คำพูดที่เราชอบพูดกันสำนวนนะครับ ร้อนตับแตก บางคนอาจจะสงสัยว่าร้อนขนาดที่ทำให้ตับที่อยู่ข้างในเนี่ยแตกได้เลยเหรอ ความจริงแล้ว ผมจะเล่าให้ฟังว่าร้อนตับแตกเนี่ย จริงๆแล้วคำว่าตับแตกไม่ได้หมายถึงอวัยวะในร่างกายของคนเรานะครับ แต่หมายถึงใบจากที่มุงหลังคาบ้านต่างหาก ซึ่งเย็บเรียงติดกันเรียกว่าเรียงเป็นตับ ซึ่งมันก็จะแตกหรือว่าโกงหรือว่าบิดตัวก็ได้ในระหว่างใบที่อยู่ในตับเดียวกัน เวลาที่จะถูกแดดจัดๆนะครับ หรือร้อนมากจนเกิดเสียงดังเปรี้ยๆ คนสมัยโบราณจึงเรียกว่าร้อนจนตับแตก สรุปไม่ได้เกี่ยวกับตับอวัยวะข้างในตัวเรานะครับ ส่วนอาการที่เกิดขึ้นกับร่างกายเมื่อร้อนจัดๆที่เราเรียกว่าลมแดดหรือว่า heat stroke เนี่ย คุณผู้ฟังคงทราบนะครับว่าก็คืออาการที่ไม่มีเหงื่อออก นะครับแต่รู้สึกกระหายน้ำมากตัวร้อนขึ้นเรื่อยๆวิงเวียนปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนมึนงงหายใจเร็วจนทำให้หน้ามืดเป็นลมหมดสติได้เพราะว่าอุณหภูมิร่างกายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นโดยอาจจะสูงไปถึง สี่สิบ องศาประกอบกับเส้นเลือดเนี่ยส่วนปลายที่ขยายเนี่ยแล้วก็ความดันโลหิตอาจจะต่ำก็สุ่มเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้นะครับร้อนเงินอันนี้เราทราบกันดีชักหน้าไม่ถึงหลังเงินขาดมือนะครับร้อนเงินต้องขอหยิบขอยืมเป็นหนี้เป็นสินร้อนที่เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟังร้อนที่นะครับก็เป็น สำนวนที่เราพูดกันก็มีเหตุมีเรื่องที่เดือดร้อนทำให้อยู่ไม่ติดที่นะครับ ส่วนสำนวนไทยที่เราคุ้นเคยกันครับกินปูนร้อนท้องนะครับก็คือทำกิริยาอาการพิรุธขึ้นมาแสดงอาการเดือดร้อนขึ้นมาเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้าวแดงแกงร้อนนะครับก็หมายถึง คนที่นึกถึงผู้ที่มีบุญคุณที่เคยอุปการะ เลี้ยงดูมาอย่างนี้เป็นต้น ส่วนก้นร้อนก็หมายความว่านั่งอยู่ที่ใดที่หนึ่งไม่นาน มีคนพูดว่าพ่อคนนี้ก้นร้อนนะนั่งที่ไหนไม่ได้นานหรอกกระวนกระวายเดินไปเดินมา เจ็บร้อนแล้วครับคุณผู้ฟังถ้าเจ็บร้อนนี่คือเป็นเดือดเป็นแค้นแทนคนอื่นแทนญาติพี่น้อง แทนเพื่อนอย่างนี้เป็นต้น ส่วนที่มีคนพูดว่าร้อนในอันนี้ก็เป็นอาการของโรคชนิดหนึ่งนะครับร้อนในเนี่ยจะบอกว่าก็จะมีด้วยกันสองอย่างนะครับอย่างหนึ่งก็จะมีน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเนี่ยย้อนกลับขึ้นไปในหลอดอาหารก็เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนซึ่งปัจจุบันเขาเรียกว่าอาการกรดไหลย้อนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นแผลตื้นๆของเยื่อบุในช่องปากบริเวณกระพุ้งแก้มพวก บริเวณด้านเหงือกด้านในซึ่งใครเป็นร้อนในเนี่ยก็เวลาจะกินของร้อนของเย็นหรือกินอาหารต่างๆก็ทรมานอยู่เหมือนกันนะครับบางคนก็แพ้ยาสีฟันนะครับคุณผู้ฟังร้อนใน แล้วก็คนโบราณก็จะใช้เกลือนี่แหละครับผสมน้ำแล้วก็บ้วนปากเดี๋ยวนี้ก็มียาที่เป็นเจลที่ใช้ทานะครับรักษาอาการร้อนในซึ่งส่วนมากก็ทานน้ำเยอะๆพักผ่อนมากๆจะได้ไม่เป็นอาการร้อนในนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของร้อนความร้อนมีทั้งสำนวนไทยสำนวนที่อยู่รอบตัวเรามากมายทีเดียวนะครับดังนั้นหวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังจะได้รับสาระแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับคำว่าร้อนและข้อมูลทั้งหมดนะครับส่วนหนึ่งนำมาจากสุภาษิตสำนวนไทย แล้วก็ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับ มีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจให้ค้นคว้าแล้วก็ได้อ่านให้ความรู้และความเพลิดเพลินนะครับ